ข่าวด่วนครับทุกคน เพจดังข่าวลูกทุ่ง เขียนถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้ครับ ขยันทำงานร้องเพลง เดินสายโชว์กับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ปีกว่าๆ อุ๋งอิ๋งมีรถป้ายแดง มีบ้านหลังงาม ล่าสุดหาซื้อทองคำเก็บไว้อีกด้วยนะครับ ค่อยๆเก็บ ค่อยๆสร้าง เดี๋ยวทุกอย่างก็จะมีตามใจเราเอง ต้องชื่นชมความดีสร้างตัวเพื่ออนาคตเธอจริงๆนะครับ นี่ทางข่าวลูกทุ่งเนาะเพิ่งเอามาลงครับ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอุ้มอิมคิดว่าน่าจะเป็นสตอรี่ของปีที่แล้วนะครับ เพราะว่านะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องได้มีการซื้อทองเก็บไว้เมื่อปีที่แล้วนั่นเองครับทุกคนน่าจะเป็นช่วงเทศกาลใกล้ๆปีใหม่ไหมครับเนาะมีการซื้อให้กับคุณครูหมอนอิงด้วยนั่นเองครับในครั้งนั้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบคุณไปยังข่าวลูกทุ่งด้วยกันแล้วกันนะครับที่ได้มีการนำเสนอข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเนาะเหมือนกับรีรันอีกหนึ่งรอบนะครับบอกว่าขยันทำงานร้องเพลง เดินสายโชว์กับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีกว่าๆอุ๋งอิ๋งมีรถป้ายแดงสร้างบ้านหลังงาม ล่าสุดซื้อทองคำเก็บไว้อีกด้วยนะครับ ซึ่งโอ้โหปฏิเสธไม่ได้เลยว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ย ทำงานมาได้แค่ปีกว่าๆจริงนะครับ ตอนนี้บ้านเนี่ยเกือบ 100% แล้ว แล้วก็มีสำนักงานข่าวอีกหลายๆสำนักงานนะครับที่ ตีข่าวอุ๋งอิ๋งว่าโอ้โหน่าจะเกิน10ล้านแล้วนะกับรายได้ของน้องนะครับ แล้วก็มีอีกหลายๆสำนักที่บอกว่า น่าจะเกิน10ไปนานสักพักแล้วเพราะว่าทั้งที่ดิน ทั้งบ้านนะครับ แล้วก็ทั้งรถอีกครับทุกคนที่ ได้มีการซื้อให้พ่อกับแม่นะครับ แล้วก็มีสร้างให้กับพ่อกับแม่นั่นเองครับทุกคน และล่าสุดเห็นว่าแม่หน่อยกำลังจะสร้างเป็นบ้านหลังเล็กๆด้วยใช่ไหมครับ3หลัง ตัวนี้อุ้มอิ้มยังไม่ได้มีข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ ใครที่ทราบเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้ว่าสรุปเป็นบ้านน็อกดาวน์หรือเป็นบ้านที่สร้างขึ้นมา แต่อุ้มคิดว่าถ้าเป็นสไตล์แม่หน่อยพ่อเอกน่าจะเป็นบ้านที่สร้างขึ้นมานะครับทุกคนเนาะก็ถือว่าโอ้โห ภายในระยะเวลา1ปีเท่านั้นครับอุ๋งอิ๋งสามารถสร้างบ้าน แล้วก็ไม่ใช่แค่ตัวบ้านเปล่าๆนะครับ รวมมูลค่า built-in เข้าไปอีกครับทุกคน built-in เนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะ แล้วตอนนี้คือกำลังแบบว่าทำแบบทยอยทำกันเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับช่างก็ขมักเขม้นกันอยู่นะครับเนาะอ่ะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับ วันนี้ใครได้ดูบรรยากาศไลฟ์ของพ่อเอกบ้างพ่อเอกก็ได้มีการไลฟ์สดนะครับให้พวกเราได้ดูกันนะครับทุกคนก็เป็นบรรยากาศน่ารักน่ารักอุ๋งอิงพบปะแฟนคลับนะครับต้องบอกว่ามาหาน้องอยู่เขาเรียกว่าอะไรหลังห้านเนาะ เยอะมากๆครับทุกคนวันนี้ก็มีทั้งคุณพ่อแก๊งเจ็ดประจันบานต้องบอกว่าเป็นโอ้ท่านตำรวจยศสูงเลยเป็นอดีตท่านตำรวจยศสูงเลยนะที่เป็นแฟนคลับน้องก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์ครับทุกคนเนาะก็ถือว่าเป็นพ่อฮักของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงที่แบบเป็นท่านตำรวจอะทั้ง7ท่านนะครับทุกคนซึ่งเป็นแบบอะไรที่แบบนะ มันเป็นปรากฏการณ์จริงๆนะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยแล้วอิมได้มีโอกาสนะครับดู feedback หลายๆที่นะครับที่หลายคนส่งมาให้อิมข่าวกระแสดูเนี่ย มีคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับ ท่านเนี่ยนะครับทุกคน เดินไม่ได้เดินไม่สะดวกนะครับไม่เคยออกจากบ้านมาหลายปีแล้วคืออยู่แต่บ้านนะทุกคนไม่ได้ไปไหนมาไหนแล้วท่านก็ไม่อยากไปไหนแต่อยากมาดูหมอลำที่ชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนแล้วก็น้องก็มาสร้างปรากฏการณ์เนาะสำหรับคนที่ไม่เคยดูหมอลำมาก่อน ทุกคนดูอุ้มอิ่มข่าวกระแสอยู่ตรงนี้ใครที่ไม่เคยติดตามวงการหมอลำมาก่อนบ้างคอมเมนต์มาหน่อยครับคอมเมนต์มาหน่อยอยากทราบเหมือนกันว่า ยังมีอยู่ไหมที่ดูอุ้มอิ่มอยู่ตรงนี้คนที่ไม่เคยติดตามหมอลำมาก่อนแล้วตอนนี้ดูน้องในทุกๆช่องทางนะครับที่มีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะก็ยินดีด้วยกับน้องกับความสำเร็จของน้องในครั้งนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้คือครองพื้นที่สื่อสุดๆนะครับไม่ว่าจะขยับเขยื้อนไปไหนนะครับอุ๋งอิ๋งก็กลายเป็นกระแสก็กลายเป็นไวรัลกันไปหมดทุกคนดูยกตัวอย่างอย่างเช่นการทำเสื้อ รัตนาพรแบรนด์เนี่ยออกมาขายครับทุกคนโอ้โห พี่บ่าวโทนเนี่ยประกาศแค่แป๊บเดียวได้ยินข่าวว่า2วันเท่านั้นนะครับก็คือ หมดแล้วผลิตไม่ทันนะครับและตอนนี้ก็มีการเปิดรับออเดอร์อีกแล้วนะใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูที่ Facebook พี่บ่าวโทนได้นะครับหรือ บ่าวโทนนะครับนะเข้าไปสั่งกันได้เลยก็ยินดีกับน้องด้วยนะ วันนี้นะครับทุกคนมีหลากหลายข่าวมากๆไม่ว่าจะเป็นเพจNation Photo นะครับที่เป็นเพจเกี่ยวกับวัฒนธรรมเนาะได้มีการนำเสนอข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็พูดถึงน้องดีมากๆเลยอ่ะคือเขาเนี่ยก็คือได้มาหลังเวทีนะครับแล้วก็มาเจออุ๋งอิ๋งเขาก็เลยเล่าความรู้สึกนะครับว่าเดินทางมาถึงหลังเวทีเนี่ยอุ๋งอิ๋งก็คือทักทายแฟนคลับแบบเป็นกันเองมากๆนะครับแล้วก็ต้อนรับแฟนคลับดีมากที่นำของฝากมาให้น้องนะครับเป็นกำลังใจก่อนขึ้นเวที check sound นะครับแล้วก็ทักทายแฟนคลับท่ามกลางแฟนคลับหมอลำที่มารอชมอย่างหนาแน่นนะครับอยู่หลังเวทีอยู่หน้าเวทีนั่นเองนะทุกคนต้องบอกว่าในช่วงที่น้อง check sound เนี่ยโอ้โหนะครับคือเหมือนคนเนี่ยครับทุกคนมาดูแล้วนะ เหมือนคนแบบมารอดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วแล้วก็คือพอมาดู check sound เสร็จปุ๊บก็ต้องออกไปข้างนอกอีกใช่ไหมครับทุกคน ใช่ไหมแล้วก็มาซื้อบัตรเข้าใหม่ถูกไหมนะฮะเพราะว่าอุ้มอิมมีโอกาสเข้าไปดูน้อง check sound แต่อุ้มอิมคือไปเข้าไปข้างหลังเลยไง นะครับเนาะอันนี้ก็น่าจะเป็นการซื้อบัตรเข้ามาเลยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแล้วก็อีกพรุ่งนี้แล้วก็อีก2วันนะครับน้องเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีการเดินทางนะครับ ไปพักผ่อนเนาะที่บ้านนะครับทุกคน2วันเนาะแล้วก็หลายคนอยากให้น้องพักผ่อนให้เต็มที่เก็บพลังเยอะๆเก็บพลังเสียงของน้องเยอะๆนะครับ นั่นแหละก็เป็นกำลังใจให้นะครับเนาะพ่อเอกครูหมอนอิงอะไรก็ออกมาโพสต์แล้วว่าบางทีเขาก็อยากเป็นส่วนตัวบ้างนะครับทุกคนปีนึงเขาทำงานทุกวัน นะครับปีนึงเนี่ยอุ๋งอิงทำงานทุกวันนะครับเห็นไหมวันนี้น้องขึ้นไป check sound เนี่ย นะครับแฟนคลับก็มี เนี่ยมีมาเซอร์ไพรส์น้องเลยนะครับ ขอลายเซ็นเพียบคือเป็นยุคที่คนเนี่ยแห่เอาแบงค์มาขอลายเซ็นนะครับทุกคนซึ่งไม่มีปรากฏการณ์นี้มานานแล้วนะ คือคนเนี่ยอยากได้แบบเป็นที่ระลึกอะไรแบบนี้ นะครับ ก็คือคนเนี่ยอยากได้แบบเป็นที่ระลึกนะครับเนาะสำหรับ ไม่ว่าจะเป็นลายเซ็นของน้องที่อยู่บนเสื้อหรือว่าลายเซ็นของใครก็แล้วแต่ที่หมายถึงว่าเอาเสื้อหรือว่าเอาอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยมาให้น้องเซ็นเนี่ยคือเก็บไว้เป็นที่ระลึกหมดอย่างแก้วนะครับของทางด้านของพี่แม่เฟิร์นอ่ะแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังอ่ะเขาก็มีลายเซ็นของน้องเอาไว้นะแล้วก็เหมือนกับเอาไปตีพิมพ์เนาะเอาไว้เพื่อแจกแฟนคลับของกูต้าเน็กซ์นั่นเองครับทุกคนคือมันเป็นคุณค่าทางใจจริงๆเป็นยุคของน้องจริงๆนะครับในตอนนี้นะครับน้องก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็สำหรับวันนี้ขอบคุณไปยังข่าวลูกทุ่งด้วยนะครับที่มีการลงข่าวอุ๋งอิ๋งนะอาจจะเป็นข่าวปีที่แล้วเนาะแต่ว่ามันก็เป็นความภาคภูมิใจของน้องมันอาจจะแจ้งเตือนครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าเนี่ยช่วงนี้คือคลิปแจ้งเตือนเริ่มมาแล้วสำหรับอุ๋งอิ๋งนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปเก่าๆวันวานที่พวกเราเนี่ยได้ไป เขาเรียกว่าไปดูน้องไปชมน้องอะไรแบบเนี้ยนะครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเนาะแล้วก็มีความทรงจำอะไรต่างๆเดี๋ยวอิมก็จะเอามารีรันอีกหนึ่งครั้งก็แล้วกันเนาะเหมือนคลิปของคุณบอยศรีชัยวันนี้คนมาดูเยอะมากๆนะครับนะสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องอิมข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนนะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับรักทุกคนครับ